โดดมา โดดมาเออ อ้ว
จับได้แล้ว
อ้ว
ไปเลย ตา Remi มั่ง
อืม ง่วงยังอ่ะเราอ่ะ
อบ
ตาพี่
เป็นอย่างนี้
น้ำชาแล้วพี่น้ำชาอบอบมาโอ้โหพี่น้ำชาโดดทีเดียวก็ถึง Remi แล้วเนี่ย
ปลอดภัย
อาจึงอาจึงอาจึง
หยุดนะ
ใบหนึ่ง
เกือบ
ไม่มีทั้งมีใบ
แล้ว
ปลอดภัยสำหรับตีนไง
กบอยู่หน้ากบ อยู่หน้ากบ
เอ้ยมี่เดี๋ยวลื่นลูก
ใบเดียว ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เบาๆเบาๆมี่อย่าไปโดนลุงกับป้า ไม่ไปอ้อมนู้นน่ะน้ำชาไม่พาน้องไปเล่นเล่นแค่วนตรงนี้พอลูกใกล้ๆตรงนี้
หยุดนะ
อืมอืม เหนื่อยแล้ว
สลบแล้ว
คนจับเหนื่อยแล้วคนจับเหนื่อยแล้ว
ก บไปอยู่ข้างบนแทนเลยกบไปอยู่ข้างบน
ไม่เสียเยอะนะ
เอาโดนจับแล้ว ไปไม่ได้
ตีได้อยู่ใบเดียว
จับได้แล้ว
เบาๆพี่มันเจ็บ
คอหักแล้ว
มันมีดนตรีนี่อ่ะ
นี่ก็ไม่ได้
และไม่เป็นกบ
อ๋อ
ฮึบ
ไม่ได้เลย
และไม่อยากกระโดดไปไกลนะ
โอ้ย โอ้ย เออเราโดดทางนี้พี่น้ำชาจับไม่ทัน อ๋อ
เยอะหมดเลย
กินอาหาร
เออรูปไปเถอะ ใจ
อันนี้ หน่อย
ตรงเนี้ยต่อไปต่อไป
อ้าวคนนี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว สลบแล้ว
กินน้ำที่แรก
อืม
กินของไม่ดีเลย
เจอกบแล้ว
มาต้องทาน
ลืม
<laughs>